วันนี้จะมาพูดเรื่อง เมื่อมีคนป่วยคนแก่ติดเตียง ที่ญี่ปุ่นน่ะ ก็เขาก็จะเก็บ คือประกันสุขภาพมันมีอยู่แล้ว เราต้องจ่ายอยู่แล้ว แล้วก็พออายุ 45 ปีเนี่ย เขาก็จะเก็บไคโงโฮเก็ง ก็คือมันเป็นประกันสุขภาพ เอาไว้ใช้ตอนเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ มันก็จะมีระดับของเขานะ ระดับ 1 ถึง 5 ระดับ 1 ก็อาจจะแบบเดินขึ้นบันไดลำบากอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเขาก็จะเอาทางลาดอะไรมาให้เราใช้อ่ะ จากน้อยๆ หรือว่านั่งอาบน้ำในโอฟุโรไม่สะดวก เขาก็จะเอาอุปกรณ์อะไรมาให้เรานะ คราวนี้ก็มันก็จะไล่ระดับไป หรือว่ามันเนี่ยต้องไปเดซาบิสึ เดซาบิสึก็คือเช้าไปเย็นกลับ ไปที่เหมือนกับอนุบาลคนแก่น่ะ ไปมีข้าวเที่ยงให้กิน มีร้องรำทำเพลง มีพับกระดาษ มีเต้นกายภาพ ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีคนเป็นเบาก็อาทิตย์หนึ่งวันหนึ่ง หนักขึ้นมาหน่อยก็อาทิตย์หนึ่ง 2 วัน ถ้าหนักขึ้นมาอีกก็อาทิตย์หนึ่ง 4 วัน 5 วันอะไรก็ว่าไป แต่มันก็มีค่าใช้จ่ายนะ แต่ว่ามันก็ถูกไง เพราะว่าเราจ่ายไคโงโฮเก็งแล้ว จ่ายไปจนตายนะ ก็ตั้งแต่อายุ 45 ไปจนนู่นน่ะ ถึงเราจะได้รับเนงกิ้งแล้ว ถึงเราจะได้รับเงินบำนาญแล้ว แต่เราก็ต้องจ่ายไปเรื่อยๆ นะ คราวนี้สำหรับกรณีที่ติดเตียง คือกรณีที่ช่วยเหลือตัวเองได้อะ มันก็ไม่มีปัญหาหรอก ก็คือมันก็มันไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ไง แต่กรณีที่ติดเตียง ถ้าติดเตียงแล้วก็คือเดินเหินไม่ได้ เขาก็จะเอาเตียงมาให้เราเช่า มาให้เราใช้ เตียงมันก็จะปรับ เตียงไฟฟ้าเหมือนโรงพยาบาลอะ ปรับให้นั่ง มันก็นั่งปรับให้ แล้วก็กรณีติดเตียงก็จะมีระบบแอร์ คือไม่ให้มันเกิดแผลกดทับอะ เออ นั่นแหละ เหมือนเขาก็จะมีเครื่องมาให้ แล้วก็มีคนเปลี่ยนผ้าอ้อม มีหมอมาดูที่บ้าน มีนักกายภาพบำบัดมา เนี่ย หลักๆนี้ก็จะมา คือ เนี่ยมันมีมาอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนกับข้าวกับปลาก็คนที่ครอบครัวคนที่บ้านก็เอาให้กินอะไรเงี้ย ถ้ากรณีที่ยังกินได้อยู่ หรือว่าถ้ามันหนักกว่านั้นก็ มันก็จะมีวิธีการทำของเขานะ หรือว่าเราไม่ต้องการให้ดูแลที่บ้าน ก็ไปเข้าสถานที่รับเลี้ยงคนแก่คนป่วยเงี้ย แต่ว่ากรณีติดเตียงเนี่ยมันแพงนะ มันก็แล้วแต่ที่แหละ ก็ประมาณ 15 ใบอ่ะ 15 ใบก็ มันก็เยอะนะ มันก็เข้าเท่ากับเงินเดือนของ ถ้าคนทำงานเริ่มทำงานแถวๆเนี้ย เงินเดือนก็ประมาณ17ใบ17 18ใบอย่างงานราชการเนี่ย แล้วก็หักประกันสังคมหักนู่นหักนี่หักนั่นมันก็จะอาจจะเหลือสัก10 15ใบอะไรประมาณเนี้ย มันก็คล้ายๆกับเงินเดือนของคนเพิ่งเริ่มทำงาน หลังจากหักค่าประกันสังคมค่าโน่นค่านี่ ค่าเน้งกิ้งค่าอะไรออกแล้วอะ มันก็จะเหลือประมาณ15ใบประมาณเนี้ย นั่นแหละ สำหรับคน บ้านๆอย่างเราอะการที่จะให้คนแก่น่ะ ไปอยู่บ้านพักคนชราน่ะถ้าเขาไม่ได้มี โคเซเนงกิงเงินบำนาญมี2แบบนะ แบบ ประชาชนคนธรรมดากับแบบพนักงานบริษัท ถ้าแบบพนักงานบริษัทเขาจะได้เยอะหน่อยเพราะบริษัทก็จ่ายสมทบให้เขาก็จ่ายสมทบด้วย มันจะได้เยอะกว่า โคคุมินเนงกิงไงโคคุมินเนงกิงคือ ตัวเราเองเป็นคนจ่าย นั่นแหละ เราจ่ายเท่านั้นมันก็จะได้น้อย คราวนี้คนแก่คนนั้นถ้าเกิดเขา มีแค่โคคุมินเนงกิงแล้วก็เงินเก็บก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย ไม่ได้มีเงินเก็บเป็น10ล้าน20ล้านบาทอะไรเงี้ย หรือว่าเป็น100ล้านบาทอย่างเงี้ย ครอบครัวก็ อาจจะไม่กล้าเอาไป เข้าเสียนอกจากมันจะวิกฤต คืออยู่ต่อรู้แล้วว่าอยู่ต่อได้ไม่นานไม่เกินปีอะไรอย่างเงี้ย กรณีอย่างเงี้ย ก็อาจจะเอาเข้าได้ ก็อีกกรณีหนึ่งก็คือ มีลูกหลานแต่ก่อนนะ คุณยายของคุณย่าของอีป๊าเนี่ย แกก็เคยไปอยู่ในเซสึก็อยู่เป็น10ปีเลยนะแต่ว่าตอนนั้นมันถูกมาก ถูกจริงแล้วก็ มีหลานเนี่ย เป็นข้าราชการด้วยอีป๊าก็มีพี่ชายเป็นข้าราชการท้องถิ่น มันก็เลยถูกอะไรประมาณนี้แหละ ก็ไม่รู้มันเกี่ยวกันหรือเปล่านะแต่สมัยก่อนมันถูกมากคือมันจ่ายได้ไงแต่สมัยนี้มันแพง เข้าของรัฐส่วนมากจะเข้าไม่ได้คุณต้องไปเข้าของเอกชน เอกชนมันแพงมาก ถ้าคุณมีเงินเก็บเยอะเป็นหลายหลายสิบล้าน20ล้าน50ล้านอย่างเงี้ย สมมติอายุสัก9สมมติว่าคิดคำนวณสระตะแล้ว มีอายุไปได้สัก10ปีอะไรเงี้ย ถ้า ไม่มีคนดูแลอะไรเงี้ย ขายบ้านขายนู่นขายนี่เอาไปอยู่หรือไม่มีลูกเต้าเงี้ยอันนั้นมันได้ไงแต่ว่าถ้ามีกรณีที่มีลูกเต้าเงี้ยมันก็จะมีเงื่อนไขเยอะ แล้วก็ มันยังไงอะ บางทีลูกเต้าก็อาจจะไม่พร้อมจ่ายก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ไปได้อีกกี่สิบปีอะไม่รู้ว่าสมมติว่าอายุสัก80เลยถ้าอยู่ไป20ปีก็ จ่ายเงินหมดแล้วยังอยู่เนี่ยทำไงนะ ก็เท่าที่ดูได้ก็ให้อยู่ที่บ้าน ส่วนลูกเต้าก็ เอาข้าวให้กิน อาหารเช้าเที่ยงเย็น เวลาให้กินก็ต้องปรับเตียงขึ้นมา แล้วก็ถ้าเขายังกินได้ก็วางไว้บนตัก แล้วก็ให้เขาตักกิน ถ้ากินข้าวได้นะ ผ้าอ้อมก็ต้องใส่ผ้าอ้อมตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็มี อันนี้กรณีเนี้ยมันแล้วแต่ใครของใครของมันไม่เหมือนกันนะ กรณีที่เล่าเนี่ยคือเป็นกรณีที่เราพบเจอมา คนมาเปลี่ยนผ้าอ้อม คนที่ทำงานด้านนี้เขาเสียสละมากเลยนะ ออกมาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวคนอ่ะ มาเปลี่ยนผ้าอ้อมมาเช้ากับมาเย็น สมมติว่า ช่วงที่เขามาเนี่ยหลังจากที่เขามาสมมติว่าเขามา5 โมงเย็น6 โมงเย็นคุณเกิดถ่ายขึ้นมา ครอบครัวก็เปลี่ยนผ้าอ้อมไม่ได้นะ คนที่ร่างกายไม่ขยับมันหนักมาก แล้วแข้งขาเขาก็ยึดอย่างเงี้ย จะยกขาหรือจะอะไรทำไม่เป็นอ่ะแล้ว คนป่วยเขาเจ็บมาก คือทำแล้วมันไม่ได้ไง เจ็บกว่าเดิมอีก ก็ไม่ทำนะ ก็รอจนถึงวันพรุ่งนี้9 โมงเช้า คนที่เขาเปลี่ยนผ้าอ้อมเขาจะมานู่นแหละก็จะนอนอยู่กับขี้อย่างนั้น เป็นอะไรที่ทรมานมากเลยนะ การที่อายุยืนที่ญี่ปุ่นมันเป็นทุกขลาภ ถ้าอายุยืนแบบเดินเหินได้อะ ทำกิจวัตรประจำวันอะเอาแค่เดินเหินได้ กินเองได้ไปขี้ได้ไปเยี่ยวได้แค่นั้นแหละ คุณจะอายุยืนไปถึงไหนก็ไปกัน แต่ก็ต้องไม่เป็นอัลไซเมอร์นะจะเดินไปทั่วที่ทั่วแดน <laughs> เดินหนีหายไปก็มีนะคะอัลไซเมอร์ เอามีดไปฟันคนเอาอะไรไปจุดไฟเผาบ้านอะไรมันก็มีไงนะ เอาเป็นว่าสติดีสติสัมปชัญญะดี รู้จักผิดชอบชั่วดีอ่ะคือไม่ใช่เป็นอัลไซเมอร์ มีสติดีกินได้ขี้ได้เยี่ยวเองได้ เดินไปเข้าห้องน้ำได้ นั้นนะคุณจะอายุยืนไปถึงไหนก็ยังดีไง แต่ถ้า เดินไม่ได้ ใส่ผ้าอ้อม ขี้ก็ขี้หมกผ้าอ้อมอยู่นั่นแหละ นอนก็นอนอยู่ท่าเดียวอ่ะพอพลิกตัวไม่ได้ เพราะมันพลิกแล้วมันเจ็บไง คือจริงๆอ่ะโรคที่เขาเป็นอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นข้อยึดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือมันต้องผ่าตัดคืออย่างขาอย่างมันอยู่ดีมันก็เดินไม่ได้นะอายุ90อยู่ดีมันก็เดินไม่ได้ตอนแรกมันเขาล้มแล้วก็นี้ก็ มันก็ไม่หายดีแล้วคราวเนี้ยเหมือนกับ เข่ามันจะมีข้อต่ออย่างเงี้ย ในระหว่างข้อต่อมันก็จะมี เหมือนกับ การกระแทกอ่ะ ไอ้ตรงการกระแทกเนี่ยพออายุเยอะมากขึ้นมันหายมันก็มีแต่ มันไม่ได้กระดูกมาต่อกันนะมันเจ็บ มันเดินไม่ได้ อธิบายง่ายๆนะ คราวนี้มันต้องผ่าตัดแต่คนแก่ผ่าตัด เขาจะไม่มีกำลังพอมันก็จะยิ่งไปกันใหญ่ก็ไม่ผ่า เดินไม่ได้แกะขอแขนก็ยกไม่ได้ คือเดินไม่ได้เนี่ยโอ้โหมันเป็นทุกขลาภมากเลยนะ นอนก็นอนอยู่ท่าเดียวนอนหงาย ถ้า จับตะแคงก็มันก็ไม่ได้มันเจ็บ ก็คืออยู่ในท่านั้นแต่มาจับตะแคงอีกทีก็ตอนเขามาเปลี่ยนผ้าอ้อม ข้าวก็กินไม่ค่อยได้หรอกเพราะคนไม่ขยับ กินได้หน่อยนึง แล้วก็ นะ ก็ประมาณเนี้ย แล้วก็เวลากินเสร็จแล้วก็ มาฟันเฟืองไม่ต้องแปรงละก็กลั้วปากกลั้วคอเขาจะมีที่กลั้วคอมาให้ บ้วนปากแล้วก็ทิ้งแค่นั้นแหละ แล้วก็เขาก็จะมีคนมา เอาอาบน้ำโอฟุโรให้ เขาก็จะเอามาเหมือนเรือน่ะเรือยาวๆเหมือนเรือแคนู เอาน้ำใส่แล้วก็มีมา3คนมายก เอาเข้าโอฟุโร ให้อาบน้ำสระผม ก็แล้วแต่เราจะขอไปอะทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่แพงเพราะมันอยู่ในประกันมันอยู่ในที่เราจ่ายได้ไง แต่ถ้าเราเอาไปเข้า สถานรับเลี้ยงคนแก่น่ะมันแพง ก็ เขาก็จะมาอาทิตย์หนึ่ง2วันเขาก็จะมาแหละมากัน3คนเอาน้ำมาด้วยน้ำอุ่นมาด้วยแล้วก็เอาข้าวโอฟุโร ส่วนมากก็จะมีแต่ผู้ชายแหละแต่คนป่วยเขาเป็นผู้หญิงเขาก็ นะ เหมือนยังไงอะ เหมือนชีวิตมันไม่มีความสุขแล้วอะมันไม่สนุกแล้วมันอยู่ไปวันๆอะ กินมันก็ไม่อร่อย จะขยับเขยื้อนคืออยู่ในท่านั้นคิดดูแค่เรานอนกลางคืนอะ เรานอนหลับเรายังพลิกตัวนะเพราะเรามันเมื่อยไงนอนหงายแล้วก็นอนตะแคงตะแคงซ้ายแล้วก็ตะแคงขวา แต่คนที่เขาขยับไม่ได้เขานอนอยู่งั้นอะ มันแค่ปรับเตียง ถ้า ปรับเตียงถ้ามันปรับตั้งมากไป ไอ้แอร์ที่มันทำงานเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดแผลกดทับอะ มันก็จะไม่ทำงานมันก็ต้องปรับราบปรับเตียงให้มันราบ ถ้ามันต่ำไปคุณก็เอาหมอนมาหนุน ก็นอนอยู่ท่านั้นอะโอ้โหมันเป็น อะไรที่มันเป็นทุกขลาภมากเลยนะ มันก็ทรมานอะ ไม่จะบอกอะไรให้นะ การที่เรายังแข็งแรงอยู่เนี่ย เราทำงานได้อยู่เนี่ย ถึงจะไม่มีเงินเงินไม่พอใช้ จนแบบจะชน เดือนชนเดือนหรืออะไรเงี้ย แต่ถ้าเรายังแข็งแรงอยู่อะ โอ้ยมันดีแล้วนะ ถ้านอนติดเตียงแล้วโอ้ยต้องให้คนมาดูแลอีฉันว่า อย่าได้พบได้เจอมันเป็นอะไรที่ เจ้าตัวเองก็ทรมานครอบครัวก็ลำบากนะ ก็ต้องมีคนดูแลน่ะ ลูกก็ไปนอนเฝ้า จริงๆเขาก็อยู่คนละบ้านแหละ มันไปนอนเฝ้ากลางคืนน่ะ แล้วก็อาหารเช้าเที่ยงเย็นก็ต้องเอาให้กิน เอาให้กินเสร็จแล้วก็ เอาให้กินก็ต้องรอเขาก็ค่อยกิน รอให้เขากินเสร็จแล้วก็ บ้วนปาก แล้วก็สักพักหนึ่งก็ ต้องรอให้มัน ให้มันไหลลงไปในกระเพาะก่อน จะปรับเตียงทันทีแล้วก็ไม่ได้ใช่ไหมต้องให้เตียงมันตั้งอย่างนี้ก่อน แล้วสักพักนึงสัก20-30 นาทีแล้วค่อยปรับเตียงให้มันนอน ก็อยู่อย่างนั้นนะอยู่อย่างนั้นนะ แล้วก็ คือขาเนี่ยเวลามันไม่ขยับแต่ก่อนน่ะ ตอนที่เดินไม่ได้ใหม่ๆนะ ยังนอนชันเข่าได้นะแต่ตอนนี้มันชันเข่าไม่ได้แล้วนะ มันก็จะยึดอ่ะ คือมันก็อยู่กับลักษณะนิสัยของคนนะบางคนอ่ะ เขาขยับไม่ได้เขาก็จะพยายามทำ กายภาพบำบัดของเขาส่วนว่ามันมีเชือกให้เขาดึงเขาก็จะดึง เอาไปผูกกับปลายเตียงให้เขาดึงพยายามจะลุกขึ้นมานั่ง คือจริงๆแล้วมันต้องลุกขึ้นมานั่งเขาก็มาทำกายภาพบำบัดนะเขามาอาทิตย์ละครั้ง แต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะได้ผลอะไรนักหนาอาทิตย์ละครั้ง ระหว่างนั้นเราก็ต้องทำของเรา แต่ว่าให้เอาเชือกมาผูก ได้ใช้แขนยกเนี่ยถ้าเขาเจ็บเขาก็ไม่ทำละ คนอายุ90เขาก็ไม่ทำเขาบอกมันเจ็บเดี๋ยวนอนไม่ได้เดี๋ยวมันปวด อย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ละ คือ ถ้าเราไม่ฝืนอะร่างกายมันก็ จะไหลลงนะ มันจะทำไม่ได้ค่อยๆทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้แล้วมันก็ทำไม่ได้เลย ถ้ายังฝืนยังทำ มันมีคุณยายคนหนึ่งนะที่เดินอยู่แถวเนี้ย ขาเขานี่แข็งมากเลย แต่เขาเดินนะค่อยๆเดินเดินไป5 เมตรเขาก็นั่ง เขาจะมีรถเข็นของเขามันนั่งได้ แล้วมีสัก10 เมตรเขาก็นั่งเขาก็เดินวนอยู่แถวเนี้ย นั่นแหละถ้าไม่เดินมันจะเดินไม่ได้ไงนั่นแหละ ก็ นั่นแหละมันก็แล้วแต่ละคนบางคนเขาพยายามจะทำรีฮาบิลิทำกายภาพบำบัด เอามาให้เขาดึงเขาก็จะดึงขาให้เขายกยังไงเขาก็จะทำของเขา แต่ถ้าคนไม่มีจิตใจที่จะทำนะ ก็นอนรอวันตายค่ะนอนรอวันตุย เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น เพราะว่ามันไม่ใช่โรคหมอเขาบอกว่า จะให้ไปนอนโรงพยาบาลเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่รับมันไม่ใช่แบบติดเลือดในกระติด เชื้อโรคในกระแสเลือดหรือว่าเป็นมะเร็งหรือว่ามันไม่ใช่โรคไง มันเป็นอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะให้นอนโรงพยาบาลเขาก็ไม่รับ ก็ต้องอยู่บ้าน หรือไม่ก็ต้องไปหา สถานที่รับเลี้ยงคนแก่เข้าอะไรเงี้ย นะ ก็ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้น อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ อายุยืนเท่าไหร่มันก็ดีเท่านั้นแหละเพราะว่าคนญี่ปุ่นก็ถือว่า ชีวิตมีครั้งเดียว มันไม่ได้มีหลายครั้งหรอกเกิดมาครั้งนี้เป็นคนคนนี้มันมีครั้งเดียวเกิดชาติหน้าก็อาจจะเกิดเป็นหมาก็ได้ อาจเป็นหมูก็ได้หรืออาจจะเป็น คือไม่ใช่คนคนนี้ไง อาจจะเป็นขอทานก็ได้อาจจะเป็น ข้าราชการก็ได้อาจเป็นหมอก็ได้ อาจจะเป็นไก่ก็ได้ คือชีวิตมันมีครั้งเดียวไงเกิดมาเป็นคนคนนี้มันมีครั้งเดียว นั่นแหละ เราก็อยู่ไปเท่าที่เราจะอยู่ได้ แต่ว่า ถ้ามันอยู่จนแบบ ติดเตียงแล้วโอ้โหมันเป็นทุกขลาภจริงนะอย่าได้พบได้เจอเลย แบบ เห็นแล้วก็ทรมานอ่ะ แล้วคนที่เขาทำหน้าที่เปลี่ยนผ้าอ้อมเขาเสียสละนะ โอ้โหเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวมันเหม็นนะ เหม็นเหม็นคละคลุ้งอะขี้คนแก่กับขี้เด็กไม่เหมือนกันนะขี้เด็กอะมันเด็กไง เด็ก ระบบอะไรมันก็ มันยังมันเล็กไงเด็กมันเล็กไง อย่าง0 ขวบ 1 ขวบอย่างเงี้ยมันเล็กไง มันไม่เหมือนกันนะ ขี้คนแก่มันเหม็นนะมันเหม็นไม่เหมือนกันเพราะว่า ระบบในร่างกายมันไม่เหมือนกันไงเด็กระบบร่างกายของเขามันดีอ่ะมันเพิ่งเกิดมาไง แต่คนแก่ระบบอะไรมันก็รวนมันก็เสียไปแล้วอะอันนี้ก็ไม่ได้ว่านะ แต่มันก็คือเรื่องจริงไง มันคือจริงๆอ่ะ แต่ทั้งสองอย่างมันก็เหม็นแหละแต่มันเหม็นไม่เหมือนกัน นั่นแหละคนที่เขาทำงานพวกเนี้ยเขาเสียสละนะ เขาให้มาเปลี่ยนผ้าอ้อมเปลี่ยนแล้วก็ เอาผ้าอ้อมห่อหนังสือพิมพ์แล้วเขาก็เอากลับ มันก็เป็นงานของเขาไง งานพวกนี้มาช่วยคนที่เป็นครอบครัวคนป่วยได้เยอะมากเลยนะ เพราะครอบครัวทำเองก็ทำไม่ไหวอ่ะ แต่คนป่วยเขาก็ลำบากนะพูดถึงอ่ะครอบครัวก็ลำบาก นะ ก็ ดูแลกันไป คนที่มีบุญวาสนาที่สุดก็คือคนที่ คือนอนนอนไปแล้วก็หลับไปเลยอย่างเงี้ยอันนั้นมีบุญวาสนาที่สุด ไม่ต้องไปเข้าโรงพยาบาลไม่ต้องไปใส่ท่อเฟอร์นิเจอร์อะไรเต็มเจาะคงเจาะคออะไรเต็มไปหมดนะ อันนั้นนะไม่ไหว เนาะก็ ประมาณนี้ เอามาเล่าสู่กันฟังเพราะฉะนั้น ใครของฮกเก้งต้องจ่ายนะฮะถ้าคุณไม่จ่ายเนี่ย โหไม่มีใครมาดูแลคุณหรอกค่ะ ไม่จ่ายก็คือไม่มีใครมาดูแลคุณก็เหมือนหมาตัวหนึ่งที่แบบ ก็ ไม่มีอ่ะบริการพวกนี้ก็จะไม่มา มันก็เหมือน หมาที่ป่วยตายแมวที่ป่วยตายอะไรเงี้ยแต่ไม่ก็ครอบครัวก็ดูแลเขาจะดูแลได้ เพราะว่าครอบครัวเขาต้องทำงานต้องมาหากินนะที่ญี่ปุ่นไม่มี ครับมันไม่โยโย่ไม่มีเลยไม่มีช่องว่างเลย ทุกคนต้องทำงานเงินภาษีก็รออยู่ต้องจ่ายนะ ก็ทำงานอย่างเดียวค่ะติดมีแต่ใส่เกียร์หมาอย่างเดียวเลยค่ะ นะ ก็เนงกิ้งก็ต้องจ่ายนะตอนนี้เรายังมีชีวิตยังทำงานได้อยู่จ่ายไป ไม่จ่ายไม่ได้นะ อย่างน้อยมันจะได้มาช่วยเราตอนเราแก่เราทำอะไรไม่ได้ คุณจะพึ่งลูกเหรอลูกเขาก็เอาตัวไม่รอดนะฮะสมัยนี้ให้เขาเลี้ยงตัวให้เขารอดนี่ก็ดีดีเด่แล้วนะ เราก็ต้องดูแลตัวเองเราเอง ในจริงๆใครของเขาเก่งก็ต้องจ่ายไม่จ่ายไม่ได้นะฮะโอ้ นะ มันต้องจ่ายอ่ะ นะก็ เอามาเล่าสู่กันฟังว่าบั้นปลายชีวิตคนมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ก็เราไม่รู้เราจะเป็นยังไงเนาะ แต่ว่าเราก็ทำวันนี้ให้มันเต็มที่เท่าที่จะทำได้แหละ วันนี้ก็ดีขึ้นเลยล่ะ อีฉันก็จะไปทำงานแล้วพรุ่งนี้ <laughs> นะ อ้าว มาเล่าสู่กันฟัง ก็การบ่มีโรคคือลาภอันประเสริฐ การบ่มีลาภก็บ่ได้กินก้อย บ่ได้กินลาภอะไรแบบนี้นะ การไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐนะ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ แล้วเราก็จะมีสมองมีกำลังกายไปทำงานไงนะ ก็ให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย